สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจำกัด จัดให้มีการเลือกตั้งกรรมการดำเนินการชุดใหม่ เพื่อเข้ามาทำงานสานต่อจากคณะกรรมการชุดเก่าที่ได้หมดวาระลง หลังจากทำงานมาครบ หนึ่ง ปีค่ะ
สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจำกัด จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งเลือกตั้งกรรมการดำเนินการจำนวน เจ็ด คน และคณะผู้ตรวจสอบกิจการจำนวน หนึ่ง คณะ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องสุวรรณภูมิชั้น หก อาคาร แอล อี ดี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ และห้องประชุมการไฟฟ้าเขต และที่อาคาร SCADA อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา รวม สิบสอง แห่ง เป็นสถานที่จัดประชุมย่อย โดยที่ประชุมใหญ่ได้สรุปผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาให้สมาชิกได้รับทราบ รวมทั้งดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ พิจารณาวินิจฉัยปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับกิจการของสหกรณ์ นำไปสู่การบูรณาการความร่วมมือในการสร้างความเข้มแข็งทางการเงินให้แก่สหกรณ์ เกิดผลตอบแทนที่ดีให้แก่สมาชิก และสร้างความเจริญเติบโตอย่างมั่นคงเป็นประโยชน์สูงสุด ซึ่งก่อนการประชุมใหญ่ที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งสำนักงานใหญ่ และหน่วยเลือกตั้งประจำการไฟฟ้าเขต สิบสอง แห่ง ในระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา ได้จัดให้มีการเลือกตั้งกรรมการดำเนินการและคณะผู้ตรวจสอบกิจการ ซึ่งได้หมดวาระลงอีกด้วย โดยในปีนี้สมาชิกผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งปรากฏในบัญชีรายชื่อผู้เลือกตั้งจำนวน สามหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบหก คนเป็นผู้ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อการลงคะแนนรวมทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ได้ใช้สิทธิ์ลงคะแนน สองหมื่นห้าพันสามสิบสอง คน มาใช้สิทธิ์แต่ไม่ประสงค์จะลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครคนใดเลย เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คน เมื่อการนับคะแนนเสร็จสิ้นลง จะนำผลคะแนนการเลือกตั้งทั้งหมด รายงานต่อที่ประชุมใหญ่เป็นลำดับต่อไป ซึ่งการเลือกตั้งคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ ยี่สิบแปด ในครั้งนี้ บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี มีความโปร่งใสและยุติธรรม
พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกคนพร้อมเดินหน้าให้การสนับสนุน และเชื่อมั่นว่าคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาทำงาน จะสามารถบริหารจัดการด้านการเงินและทรัพย์สินต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนต่อไปค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ